ครับ เดี๋ยวสำหรับท่อที่ใส่นะครับ ก็เป็นท่อนะครับท่อ100ปากเมตรหนึ่งนะครับ ปากท่อนะครับ สำหรับกรรมวิธีก็ จะเอาทรายรองด้านล่างนะครับรองด้านล่างนี่นะครับ แล้วก็ไม้กระดานใส่ นะครับ เอาไม้กระดานใส่แล้วเอาเห็ดเรียงขึ้นนะครับเรียงได้สองหน้านะครับ ด้านนั้น หน้าหนึ่งนะครับ ด้านนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับเรียงหันก้นเห็ดใส่กันนะครับ พี่น้อง ขึ้นแล้วก็ผ่าสแลนปิดแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมท่อนึงมันจะใส่ได้ประมาณ100กว่าก้อนนะครับ100นิดๆนะครับ นี่แหละ ผมสั่งมา4ท่อนะครับ ได้อยู่400กว่าก้อนนะครับ สามบ่อนี้นะครับ1 2 3นี้จะลงเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ส่วนบ่อนั้นเป็นเห็ดนางรม นี่นะครับ การรัดคือจังซี่นะครับเดี๋ยวเมื่อหน้าผมจะเอาเห็ดเป็นโครงเหล็กนะครับ ในการ ใส่ หนังยางรัดเข้าไปนะครับ ใส่ผ้าสแลนปิดหน้าข้างบนดีๆเลยนะครับบ่ต้องเห็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ พาพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือ นี่นะครับ โอ้แตกแล้วพี่น้อง กำลังแตกแล้วนะครับ แตกแล้วคุณ ได้แค่มือเดียวนะครับนี่นะครับ ผมเรียงขึ้นเมื่อวานนะครับโอ้เมื่อก่อนนี่นะครับ ได้มือเดียว สองมือมือนี้คือมือที่สองนะครับนี่เริ่มแตกแล้วครับพี่น้อง นะครับ โอ้โห นี่ครับ ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ปลูกในวงท่อนะครับ ใส่สองด้านนะครับทางคุณก็ใส่คือกันนะครับ เริ่มแตกออกมาเยอะแล้วนะครับ เริ่มปล่อยเสื้อนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว บ่อนั่นนี่ผมเพิ่งเลี้ยงใส่เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ ผมก็จะทำอยู่4บ่อนะครับ